ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้วนะ ซึ่งเป็นแนวทาง16 กุมภาพันธ์ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟังด้วยครับนะ เราไปชมกันเลยใบนี้ก็แนวทางครบ110หน่วย แนวทางครบ110หน่วยนะ ครบ110หน่วย ส่วนนี้ก็เป็นอดีตนะท่านผู้ชมเนาะ ก็มีหลุดบ้างนะ แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปัน5 6 7 8 9 0 1 2 3ขาด4นะขาด4แบ่งปัน9ตัว ดับ1ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ เคปหน้าจอได้นะท่านผู้ชมเนาะเคปหน้าจอได้นะ ต่อไปใบนี้ เทวดาสุดหล่อ แนวทางดับหลักร้อย10หน่วย แบ่งปันดับศูนย์ แบ่งปันดับศูนย์ตัวเดียว ให้ พิจารณาเป็นแนวทาง ขอบคุณจริงๆข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้ เขาแบ่งปัน แนวทาง หน่วยบุญ แนวทางหลักหน่วยบุญนะท่านผู้ชมนะแบบ ชูนนะ บางครั้งก็ชูนตัวเดียวบางครั้งก็ชูน2ตัว3ตัว อดีตก็ผ่านเต หลุด209กับ779นะ ซึ่งแนวทางที่แล้ว770ผ่านหลักหน่วยนะท่านผู้ชม ซึ่งแนวทางใหม่นี้ก็ แบ่งปันอีกแล้วนะ89 892 892นะ แบ่งปัน3ตัวแนวทางหลักหน่วยท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ เด่นล่างตัวเดียว แบ่งปัน4แบ่งปัน4ตัวเดียวทุกทีแบ่งปัน5นะ แบ่งปัน5ตัวเดียวเนาะ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านเดี๋ยวถัดใหม่นี้ก็แบ่งปัน5ตัวเดียว จับคู่5059นะ5059เนาะ แบ่งปัน2คู่ให้พิจารณาเป็นแนวทาง ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืม เป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมเด่นล่าง2สูตร สูตรที่1กับสูตรที่2จับคู่นะ ก็แนวทางที่ผ่านมาก็มีหลุดไป บนด้วย แนวทางที่แล้วจับชุดผ่าน51เดี๋ยวทันใหม่นี้ครับ901กับ245ไม่ชนจับคู่เนาะ90 929 9495นะ0204 05 1214 15นะ9คู่ กลับตัวด้วยนะกลับตัวด้วยเนาะ ขอบคุณอย่างมากจริงๆเลยข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้10หน่วยล่างแบบ2ตัว 90 90นะท่านผู้ชม ซึ่งอดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะลูจิเลส แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน90แบ่งปัน2ตัวให้ พิจารณา ต่อไปครับผม ใบนี้ ท่านนี้แบ่งปันนะ เด่นบน 05 07 08 เด่นล่าง90เน้น92 02และก็ชุด90 91 92 97 98 99 00 01 02 07 08 09เนาะ ส่วนชุด3ตัวก็แบ่งปัน051 058 081 088เนาะ351 358 381 388นะ ท่านก็แบ่งปันหลายชุด ก็ยินดีด้วยครับท่านผู้ชมยินดีด้วยท่านใดที่สอบผ่านก็คอมเมนต์ให้ทราบด้วยนะยินดีด้วยจริงๆ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านนี้หน่วยล่างแบบ4ตัวนะหน่วยล่างแบบ4ตัว อดีตผ่านนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็0279นะ0279 4ตัวแนวทางหลักหน่วยล่างให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับผม ใบนี้ ท่านนี้ก็แบ่งปันเพนเพน10หน่วยนะ10หน่วย2 4 5 2 4 5นะ แบ่งปัน3ตัว ให้พิจารณา2 4 5ต่อไปครับผม ท่านผู้ชมใบนี้ ดับหลักร้อยความทรงจำ ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วเนาะดับผ่านนะ ดับผ่าน แบ่งปันดับ6ก็ผ่านต่อไปในทันใหม่นี้ดับ9ดับ9เนาะดับหลักร้อย แบ่งปันดับ9ตัวเดียวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ดับหลักร้อยนะท่านผู้ชมนะ ก็ ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับผม กำลังวันเนาะ ใบนี้ก็คืออดีตที่แล้ว158สรุปแล้วผ่านนะผ่านครบ51ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับผมเจ้าของข้อมูลก็แบ่งปันอีกแล้วนะ148นะ148แนวทางใหม่นี้เลขกำลังวันความทรงจำแบ่งปัน148แบ่งปัน3ตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ กัด นะ กัดแบ่งปันโบน6ตัวเดียว69 86 69 86ล่าง9ตัวเดียวเนาะ คู่96 95นะ96 95เนาะ ขอบคุณอย่างมากเลยเนาะ ต่อไปครับผม ดับเต็มล่าง ดับเต็มล่างนะท่านผู้ชมนะ แบ่งปันดับเต็ม แบ่งปันดับเต็มเต็มศูนย์นะ อดีต สรุปแล้วดับพัน เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปันดับเต็มล่างดับเต็มศูนย์ ดับเต็มล่างดับเต็มศูนย์เนาะ ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วนะ ต่อไปครับผมใบนี้2สูตร2สูตร นานาชุดเต็มล่าง ดั่งเม็ดทรายนะ สูตรเดียวเนาะท่านผู้ชม ก็ รวมตัวกันนะรวมตัวกันชุน สรุปแล้วชุนครบนะท่านผู้ชม เดี๋ยวทันใหม่นี้เนาะ นานากับดั่งเม็กไซเนาะสองท่านนี้ สูตร ตรงกัน ท่านผู้ชมก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเราพบกันใหม่ คลิปหน้าคลิปต่อไปเนาะ คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดี ครับผมท่านผู้ชม ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืม เป็นกำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับท่านผู้ชม ก็ท่านใดที่สอบผ่านก็ยินดีด้วยนะยินดีด้วยเนาะ สวัสดีครับ